สวัสดีครับผม วันนี้ก็ทำผัดกะเพรานะ คั่วให้แห้งก่อนครับผม ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย ฝาเขียวฝาเหลืองนะครับ น้ำตาลนิดๆ ใส่แล้ว พริกไทยหน่อยๆ ครับผม นี่แห้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพราแล้วล่ะนะครับ ปิดนิดหน่อยนะ กะเพราเยอะเลยนะครับผม โอเคนะฮะ เยอะเลย ใส่เยอะๆ นะครับผม สะใจไปเลย สะใจไปเลยครับผม นี่ กินให้มันหายเบื่อไปเลยครับผม นะฮะ ใบกะเพรานะครับผม ใส่เยอะๆ ดี คั่วแห้งๆ นะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำเลย พรุ่งนี้อาจจะทำกะเพราปลาหมึกนะฮะ ไม่ห่วง มันต้องเผ็ดนะ ใส่พริกแห้งผงไปด้วยหน่อยด้วยซ้ำนะฮะ โอ้โห กลิ่นออกเลยนะครับผม นะฮะ กลิ่นออกน่าดูเลยนะครับผม เอาแห้งๆ เลยนะครับ จบข่าวไปเลยนะฮะ คั่วแห้งๆ ครับผม เหมือนคั่วกลิ้งเลยแหละ ใกล้แล้วนะครับผม เดี๋ยวทอดไข่ดาว ถือว่าจบนะ อร่อยแน่นอน ใส่เยอะเลยกะเพรานะครับผม แห้งเลยนะ ไม่ต้องห่วง น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวก็ไข่ดาวต่อเนาะ ไข่ดาวนะครับ ซื้อไข่มาเต็มเลย <coughs> เปิดก่อน <coughs> ไหวแล้ว เปิดนะครับผม โอเคนะฮะ อร่อยแน่นอนครับผม เดี๋ยวเอาแตงมาปอก เดี๋ยวไข่ดาวก่อนนะฮะ แค่นี้ก่อนเนาะ ไข่ดาวไม่ต้องดูแล้ว เอาแค่นี้ก่อน ผัดกะเพรา พริกหายหมดเลยอะ ละเอียดไปหมดแล้ว โอเคนะครับผม